อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องโก๋ต๋องคนล่าฝันนะครับ วันนี้ให้ พี่น้องดูนี่นะครับ รถเกี่ยวใหม่นะครับนาบุญใหม่ โมเดลใหม่ๆเลย สองพันยี่สิบสาม คันนี้จะเป็นคันเก่าไปบิ้วใหม่นะ
ก็กับเก่า
คันเก่าบิ้วใหม่เนาะคันนี้เนาะ
เก่า คันเก่าจะแรงกว่าไม่นะ
อี ทำไมคันเก่าถึงแรงกว่าคุณโอนบอกไงนี่
นี่ครับดูโกตองก็มาแล้ว
นี่นะครับคันนี้จะเป็นคันเก่านะครับเขาไปบิ้วล้อนำใหม่นะ เขาจะบอกว่ามันชอบมีปัญหาตรงนี้นะครับตอนแรก
ทำโค
นี่เลย ดูหน้างานเขาเนียบนะครับ ส่งไป <coughs> นาบุญนะ อืม เปลี่ยนเป็น
ทำตามงบไม่ค่อยมีงบ
ล้อนำใหม่
จัดเต็มเลย
คอใหม่ตู้ใหม่นะครับ
ไปดูไปเช็คเอง รายละเอียด
ก็ไปซื้อคันใหม่หมดโหบอกเปลี่ยนไฟโอ้โห
นี่ครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงหน้างานแล้วนะครับเราจะ ทำการเอารถลงนะครับ คันใหม่ ใหม่สวยจัดนะกรองคู่นะ
ก็เราสามคานหลังเราจะพยาบาลอยู่
อ่ะ แน่นอนมา โรเบตสามคัน
บอลเย็บของแค่ โยกหลังบ้าน
สุดยอดเลยฝีมือคนขับฝีมือ ทางแคบๆแกก็เลี้ยวมาได้
สามคานหลังเลี้ยวได้
รอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะทำการปลดโซ่ก่อน
มาทางไหนครับพี่ เข้าไม่ ไม่ ไป ทาง สระบุรีบอก ครับ มันง่ายกว่าบอก มันมันต้องขึ้นเขาบอก
เนี่ยมาดูเขาจะมัด การเคลื่อนย้ายนะครับจำเป็นสุดๆเลยมันก็ต้องมัด มัดกันไอ้รถถลายออกข้างนะครับ นี่นะมาดูการต่อ ต่อแท็ก ต่อปีก นี่นะ อืมเขาจะต่อต่อปีกล้อให้มันกว้างขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ เอารถลงนะครับ
โอ้มีแล้วครับผม กัดศึกกัดศึกครับ
นี่เราเช็คเตรียมเครื่องตัวไหนเนี่ย
อ๋ออันนี้เขาเสริมครอบอันนี้มา
เช็คห้องแล้วใส่กันเสร็จแล้วครับ
โอ้
โอ้โหปีนี้จวดอย่างเดียวปีนี้
สู้
นี่นะครับการเปลี่ยนล้อนำใหม่
สู้เหมือนจะได้สักสองร้อยไร่หรือเปล่า
งานเนียนๆนะ
ต่อกันอีกคลิปนะครับต่อกันคลิปหน้านะครับฝากติดตามนะครับช่องยูดาดันเตะนะครับ
ดูเขาได้ประมาณ
ยก
ได้
นี่นะครับ
ด้วย
อันนี้จะเป็นคันเก่านะครับคันที่คุณโอ๊ตขับอยู่ทุกปี
ต่อเลย
นะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับจะมาตามต่อคลิปหน้านะครับรอ พี่เขาปลดโซ่แป๊บหนึ่งครับ
ก็ทำมุมบ้าง ตัดซอยอย่าง
เราจะเอาเอารถลง ฝากตามต่อคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ